หลายคนอาจฝันอยากเป็นเทวดาหรือนางฟ้า มีรูปร่างงดงาม อยู่ในที่รื่นรมย์ไร้ความทุกข์ แต่ความจริงคือ เทวดาไม่มีโอกาสสร้างบุญกุศลได้เท่ามนุษย์ เพราะชีวิตเต็มไปด้วยความสุขสบาย จนไม่เห็นคุณค่าของการต่อสู้ มนุษย์ต่างออกไป เรามีทั้งสุขและทุกข์ มีอุปสรรคที่ทำให้หัวใจแกร่งขึ้น เหมือนเหล็กที่ต้องผ่านไฟจึงจะคม ลองนึกถึงเกษตรกรที่เหงื่อท่วมหลัง แต่ยิ้มกว้างเมื่อเห็นข้าวออกรวง หรือแม่ที่อดนอนเลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ นี่คือคุณค่าที่แม้เทวดาก็ไม่มีโอกาสสัมผัส ความต่างระหว่างมนุษย์กับเทวดาจึงไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างหรือโลกที่อยู่ แต่คือโอกาสในการเติบโตทางจิตใจ ถ้าเราใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีสติ ใช้ทุกความยากลำบากเป็นบทเรียน มนุษย์ก็สามารถมีหัวใจงดงามกว่าทูตสวรรค์ได้ วันนี้ลองมองความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือบันไดสู่ความสุขที่ยั่งยืน และเป็นของขวัญที่มีแค่มนุษย์เท่านั้นที่ได้ครอบครอง